รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ดีใจมากค่ะที่ได้ติดทีมชาติ หนูแค่อยากทำให้ดีที่สุดค่ะ ก็ได้เหรียญทองประเภททีมค่ะ ประเภทเดี่ยวได้เหรียญเงินค่ะ แล้วก็มีหญิงคู่ได้เหรียญทองค่ะ ณ ตอนนั้นหนูภูมิใจในตัวเองมากค่ะ เริ่มรู้สึกว่าเบื่อค่ะ คือหนูมีอาการบาดเจ็บที่ไหล่ซ้ายค่ะ คุณหมอก็ให้คำตอบว่าเอ็นขาดค่ะ ซีเกมในบ้านเราอ่ะเป็นเป้าหมายหนึ่งของหนูเหมือนกันค่ะ ฝันถึงเหรียญทองค่ะ
อืม
<laughs> ในทุกประเภทเลย
โอ้ THAICONIC ปลุกฝันปั้นตำนานในวันนี้นะคะ อยู่ท่ามกลางสนามสีสันสวยสดใสแบบนี้นะคะ ไม่ได้มาว่ายน้ำนะจ๊ะ แต่มาตีเทนนิสค่ะ
ชื่อของออมสิน อัญชิสาฉันทะ คือดาวรุ่งจรัสแสงของวงการเทนนิสไทย ออมสินกวาดรางวัลมามากมาย ไม่ว่าจะเหรียญทองกีฬาเยาวชนแห่งชาติ เหรียญเงินหญิงเดี่ยว และเหรียญทองประเภทคู่ในซีเกม อนาคตของเธอสดใส และเต็มไปด้วยแสงสว่าง ก่อนที่ชีวิตจะพลิกผันในปี สองพันยี่สิบสาม เธอเผชิญกับความผิดหวังซ้ำแล้วซ้ำเล่า รวมไปถึงสิ่งที่นักกีฬาหลีกเลี่ยงไม่ได้ นั่นคืออาการบาดเจ็บ จนเธอเกือบที่จะยอมแพ้ และแขวนแร็กเก็ต แล้วออมสิน อัญชิสาฉันทะ กลับคืนสู่เส้นทางกีฬาได้อย่างไร ไปหาคำตอบพร้อมกันครับ
ขอต้อนรับน้องออมสินอัญชิสาค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
นี่แหละค่ะ นักกีฬาเทนนิสทีมชาติไทยของเรานะคะ แนะนำตัวเองหน่อยค่ะ
ชื่อออมสิน อัญชิสานะคะ เป็นนักกีฬาเทนนิสทีมชาติไทยค่ะ
เห็นบอกพี่ชายก็เป็นนักเทนนิสทีมชาติไทยด้วย
ใช่ค่ะ หนูเป็นน้องคนเล็กค่ะ
อ่ะย้อนไปตั้งแต่วัยเด็กนะคะ ความฝันในวัยเด็กของหนูคืออะไรคะ
ถ้าก่อนที่จะมาเล่นเทนนิสนะคะ ก็คือความฝันคืออยากเป็นหมอค่ะ
อืม
แค่รู้สึกว่ามันน่าจะเป็นอาชีพที่แบบ
มั่นคงอะไรอย่างงี้
อืม แล้วก็แบบดูเท่ด้วย <chuckles>
อ่าแต่ว่าพลิกผันมาเล่นเทนนิสได้นะคะ ตอนนี้ความฝันหมอเลยพักไว้ก่อนนะคะ เล่นเทนนิสตั้งแต่ตอนกี่ขวบเอ่ย
เริ่มเล่นเทนนิสตอนอายุเจ็ดขวบค่ะ เริ่มแข่งตอนอายุแปดขวบค่ะ แข่งแมตช์แรกก็ได้เหรียญทองแดงค่ะ
โอ้โห แมตช์แรกก็ได้เหรียญทองแดงเลย สุดยอดมากๆนะคะ อะไรที่ทำให้หนูตัดสินใจเลือกที่จะเล่นเทนนิสแบบจริงจัง
ก่อนที่หนูจะเริ่มเล่นมีพี่ชายเล่นเทนนิสอยู่แล้วค่ะเพราะว่ามีสนามเทนนิสใกล้บ้านค่ะ
อือหือ อืม
ก็เหมือนเห็นพี่ชายเล่นทุกวัน ๆ ก็เลยอยากลอง
ค่ะ
ดูบ้างค่ะ
อยากจะเจริญรอยตามพี่ชายเขาเป็นไอดอลของเราเลยไหม
ค่ะ เขา ถ้า ณ ตอนนี้เป็นแรงบันดาลใจของ สำคัญของหนูเลยค่ะ
อืม นี่ไงก็เลยแบบว่าเป็นไอดอล <laughs> การจะเป็นนักกีฬาเทนนิสได้ สิ่งที่จะต้องมีคืออะไรคะ
สำหรับหนูก็คือ เอ่อ ร่างกายค่ะ
อือหือ
ต้องมีร่างกายที่แข็งแรง แล้วก็มีโปรแกรมซ้อมที่ดี
ค่ะ อือหือ
<chuckles> แล้วก็การกินที่ดีค่ะ แล้วก็มีวินัยค่ะ
ค่ะ
เหมือนถ้าซ้อม เก้า โมง แปด โมงก็จะมาทำ Row หรือว่า Mobility ร่างกายก่อนที่จะ
อือหือ
เริ่มซ้อมค่ะ
ค่ะ ก็คือเสริมสร้างความยืดหยุ่นข้อต่อต่างๆรวมถึงฟิตเนสด้วยไหมคะ
ใช่ค่ะ ฟิตเนสด้วยค่ะ
อ่ะ
Row ร่างกาย แล้วก็เป็น Mobility อะไรงี้ค่ะ
อือหือ ค่ะ ยืดเหยียดเสริมสร้างข้อต่อข้อจุดเคลื่อนไหวต่างๆ แล้วก็ค่อยซ้อม
ถ้าเป็นซ้อมเทนนิสช่วงเช้าก็ สอง ชั่วโมงค่ะแล้วก็มีช่วงบ่ายอีก
อือหือ
สอง ชั่วโมงค่ะ
แล้วเย็นซ้อมอีกไหม
ก็มีบางวันค่ะ
อือหือ
ถ้าแบบใกล้แข่งก็จะมีซ้อมเย็นด้วยค่ะ
โอ้โฮฟังแล้วเหนื่อยแทนเลยอะด้วยความที่นักกีฬาเทนนิสอะมันใช้ร่างกายทั้งตัวเนาะมันไม่ใช่แค่แข็งแกร่งมันต้องมีความเร็วด้วย
ค่ะ
เนาะมันก็เลยต้องซ้อมหลายอย่างหน่อยอะนะคะเราจำเป็นจะต้องออกกำลังกายส่วนไหนเป็นพิเศษไหมคะเพราะว่ามันต้องใช้ทั้งตัวอะ
จริง ๆ มันสำคัญทุกส่วนเลยค่ะ ถ้าเป็นกีฬาเทนนิส
ค่ะ
แต่ว่าของหนูก็จะ work out เรื่องขาเยอะค่ะ แล้วก็มีพวกไหล่
อืม ค่ะ
หรือว่าหลังด้วย อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ทุกส่วนน่ะไม่มีจุดไหนไม่ต้องออกกำลังกายเลยอะเนาะตอนนี้ก็ยืนคุยกับน้องออมสินมาสักพักแล้วนะคะเดี๋ยวไปหาที่นั่งสบายๆคุยเจาะลึกถึงเส้นทางนักกีฬาของน้องออมสินกันต่อนะคะช่วงที่แล้วเราได้คุยกับน้องออมสินไปบ้างแล้วนะคะเรื่องเด็กๆเรื่องแบบว่าทั่วไปแต่คราวนี้เราจะมาเจาะลึกถึงเรื่องเส้นทางกีฬาของน้องออมสินกันต่อนะคะเริ่มจริงจังกับการเล่นเทนนิสตอนไหน
<chuckles> ก็น่าจะเป็นช่วงอายุ สิบสี่ ค่ะ จริง ๆ หนูเริ่มเล่นตอน เจ็ด ขวบค่ะ แต่ว่าเหมือนก็มีแบบ
ค่ะ
มี มีเล่นบ้าง แล้วก็มีไปเรียน อะไรอย่างเงี้ยค่ะส่วนใหญ่ได้กลับมาเล่นตอนอายุ
อืม
สิบสี่ ค่ะ แล้วก็ติด
ค่ะ
เยาวชนทีมชาติค่ะ ช่วงนั้นก็เริ่มจริงจัง
ก็คือติดเยาวชนทีมชาติครั้งแรกตอน สิบสี่
ใช่ค่ะ
มันก็เลยบังคับให้เราต้องจริงจังแล้วล่ะ ใช่ไหม แล้วก่อนหน้าที่เราจะมาติดเนี่ย
ใช่ค่ะ
ในช่วงนั้นเราฝันไหมว่าอยากจะเป็นทีมชาติ
ตั้งแต่เริ่มเล่นเทนนิสเป็นอะค่ะ ก็มีฝัน แต่ว่าไม่ ไม่ได้แบบถึงขั้นว่าจะอยากเป็นอะไรขนาดนั้นอะค่ะ แต่ว่า
คือก็ไม่ได้คาดหวังมันก็มีแวบมาในหัว อุ๊ยอยากเป็นทีมชาติเหมือนเด็กทั่วไป
ใช่ ใช่ค่ะ
อ๋อ แล้วพอเราติดปุ๊บเนี่ยที่บ้านว่ายังไงบ้างคะ
ที่บ้านก็ดีใจค่ะโดยเฉพาะคุณพ่อ <chuckles> เพราะว่าเหมือนคุณพ่อชอบเล่นกีฬาอะค่ะ
อือหือ อ๋ อ
แล้วก็พอติดทีมชาติก็ดีใจมากค่ะ
ค่ะ คุณพ่อกับหนูใครดีใจมากกว่ากัน ดูท่าแล้ว
น่าจะหนู <chuckles>
<laughs> พอเราต้องมาเป็นทีมชาติเราต้องซ้อมหนักขึ้นไหมคะ
ก็ต้องซ้อมหนักขึ้นค่ะ ก็เหมือนต้องมีเป็นโปรแกรมมากขึ้น อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เหมือนแบบว่าจะต้องซ้อมเวลาที่เขากำหนด แล้วก็มีฟิตเนสเพิ่มเติมด้วยค่ะ
อืม แล้วถัดมาก็คือได้มาติดเป็นทีมชาติชุดใหญ่ในตอน สิบเจ็ด ปีใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ความรู้สึกมันแตกต่างกันไหมคะ ระหว่างเป็นเยาวชนทีมชาติกับทีมชาติชุดใหญ่เลย
ก็จริง ๆ แตกต่างกันมากอยู่ค่ะ เพราะว่าตอนที่เริ่มติดเยาวชนทีมชาติ เหมือนช่วงนั้นก็มีความคิดว่าอยากเป็นทีมชาติชุดใหญ่ค่ะแล้วก็เหมือนพอได้ติดทีมชาติชุดใหญ่ก็รู้สึกดีใจมาก
อืม
ๆ เลยค่ะ จริง ๆ ก็ซ้อมหนักเหมือนเดิมเลยค่ะ <chuckles>
<laughs> หนักเหมือนกันทั้งคู่
ใช่ค่ะ
อ๋อ ฮะโจทย์ที่ใหญ่ขึ้นของการเป็นนักกีฬาทีมชาติก็คือการไปสู่ซีเกม สองพันสิบเก้า ที่ฟิลิปปินส์
จริง ๆ ก็ดีใจมากค่ะที่ได้ติดทีมชาติ ก็มีตอนที่ได้ไปแข่งก็มีความรู้สึกว่าอยากได้เหรียญค่ะ แต่ว่าต้องบอกก่อนว่าตอนนั้นเหมือนหนูไม่ได้กดดันตัวเองเลย เหมือนแบบแค่ถ้าได้เหรียญก็คงดีใจ
อืม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ด้วยความที่เหมือนหนูอาจจะยังไม่ได้เป็นที่รู้จักเยอะค่ะ
อือหือ
ก็เลยอาจจะแบบไม่ ไม่ได้รู้สึกว่าตื่นเต้นหรือว่ากดดันอะไรก็เหมือนแค่ทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดค่ะ
อืม ซึ่งการทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดก็ส่งผลดีกับน้องออมสินนะคะ เพราะว่าได้เหรียญอะไรกลับมา
เหรียญทองแดงค่ะประเภทหญิงเดี่ยว
นี่ เพราะฉะนั้นโจทย์ของเราอ่ะจากการเป็นนักกีฬาทีมชาติ คราวนี้เป็นนักกีฬาทีมชาติได้เหรียญทองแดงมาแล้ว ถัดมาอีก สอง ปี ซีเกม สองพันยี่สิบเอ็ด ที่เวียดนามนะคะ เราเอาประสบการณ์จากครั้งแรกเอามาปรับใช้ในครั้งนี้ไหมคะ
ที่เวียดนามหนูแค่อยากทำให้ดีที่สุดค่ะ เหมือนรอบที่แล้วได้เหรียญทองแดงก็รอบนี้ก็อยากได้เหรียญเงินหรือว่ามากกว่าเหรียญเงิน
อือหือ แล้วเราต้องซ้อมหนักมากขึ้นไหม เตรียมตัวอะไรเพิ่มเติมจากครั้งก่อนไหม
จริงๆอะซ้อมเป็นประจำอยู่แล้วค่ะ
ซ้อมเยอะอยู่แล้ว
ซ้อมเยอะอยู่แล้ว แต่ว่าเหมือนช่วงนั้นก็จะมีแค่ต้องทำให้ตัวเองนิ่งเรื่องแบบสภาพจิตใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม และผลงานเป็นยังไงบ้างคะ
เป็นที่พอใจมากค่ะเพราะว่า
อือหือ
ตอนนั้นก็เหมือนที่เวียดนามเขาก็มีการแข่งประเภททีมด้วย
อืม
ก็ได้เหรียญทองประเภททีมค่ะ ประเภทเดี่ยวได้เหรียญเงินค่ะ แล้วก็มีหญิงคู่ได้เหรียญทองค่ะ
เท่ากับว่าได้ สาม เหรียญ สอง เหรียญทองกับ หนึ่ง หนึ่ง เหรียญเงินโอ้โฮ
ใช่ค่ะ
ผลงานแบบนี้ประทับใจเลยสิคะ
ณ ตอนนั้นหนูภูมิใจในตัวเองมากค่ะ ได้ทั้งเหรียญเงินก็มีเหรียญทอง สอง เหรียญติดตัวกลับบ้านด้วย ก็รู้สึกดีใจมากค่ะ
แล้วตอนที่ได้เหรียญทองมาเราบอกใครเป็นคนแรกคะ
ครอบครัวค่ะ
อือฮึ
ก็เป็นคุณพ่อคุณแม่แล้วก็พี่ชายค่ะ
อยู่ที่เมืองไทย
อยู่ที่เมืองไทยค่ะ
โทรกลับมาบอกกรี๊ดลั่นบ้านเลยไหมคะ?
<chuckles> เขาก็ดีใจกับหนูมาก ๆ เลยค่ะ
อื้อฮือ แต่เอาจริงชีวิตเนี่ยนะ บางทีมันก็เหมือนละครนะคะคุณผู้ชม คือมันกำลังแบบไต่กราฟขึ้นสูง ๆ แต่พอปี สองพันยี่สิบสาม อะ ชีวิตเหมือนแบบผกผันมาก ๆ ถ้าในละครคือ drama มาก ๆ เรียกว่าเป็นปีที่หักเหของเราเลยก็ว่าได้ ไหนเล่าไทม์ไลน์ให้ฟังสิคะมันเกิดอะไรขึ้นบ้าง
เริ่มจากมหกรรมแรกของ ของปีนั้นนะคะ ก็คือซีเกมส์ค่ะ ที่กัมพูชา
ค่ะ
ต้อง ต้องยอมรับว่าหนูกดดันตัวเองเยอะมาก ๆเหมือนกัน
อือฮึ
เพราะว่าอยากได้เหรียญทองกลับบ้านค่ะ
อืม
แล้วก็คาดหวังกับประเภททีมด้วย เพราะว่า
ค่ะ
เหมือนรอบที่เวียดนามอะ คือได้เหรียญทองประเภททีม
ค่ะ
เหมือนรอบนี้ก็อยากได้เหรียญทองเหมือนเดิม
ก็ต้องรักษาแชมป์
ก็ประเภททีมแพ้ให้อินโดค่ะ ก็คือได้เหรียญเงิน
อือฮึ
แล้วก็ประเภทเดี่ยวก็แพ้ให้อินโดค่ะ แต่ว่าเป็นรอบรองชนะเลิศ
อืม ค่ะ
ก็เลยได้เหรียญทองแดง
อืม คือจริง ๆ แล้วอะค่ะ ผลงานของน้องไม่ได้แย่เลยนะคะ แต่แค่แบบไม่ได้ตามเป้าที่เราฝันเอาไว้ไง ใช่ไหมมันก็เลยเหมือนแบบยิ่งกดดันไปอีก
อืมใช่ค่ะ
หนึ่ง แมตช์เริ่มต้นตั้งแต่ต้นปี ถัดมาค่ะ
เป็นกีฬามหาลัยโลกครั้งแรกของหนูค่ะ แล้วก็
อือฮึ
เหมือนได้แข่งประเภทบุคคลประเภทหญิงเดี่ยวค่ะ ได้แข่งในรอบ แปด ค่ะ เจอฝรั่งเศส แล้วก็เหมือนเป็นรอบตัดเหรียญด้วยค่ะ ก็คือรอบนั้นก็คือกดดันอยู่เหมือนกัน
อืม
แล้วก็เหมือนคาดหวัง
ค่ะ
ตอนที่แข่งอยู่อะค่ะ ก็มีโอกาสที่จะได้เหรียญกลับบ้าน แต่ว่ารอบนั้นก็ fail ค่ะแพ้รอบตัดเหรียญก็เลยไม่ได้เหรียญ
อืม เนี่ยแหละ ไอ้ความกดดันที่มันอยู่บนบ่าของเราเนี่ยนะ มันอาจจะทำให้แบบอะไรที่เคยทำได้อะมันทำไม่ได้ไง ใช่ไหม ไหนจะความตื่นเต้น ไหนจะสมาธิอะไรอีก อะ ไม่เป็นไร ชวดไปในกีฬามหาวิทยาลัยโลก เรายังมีความหวังอยู่ที่เอเชียนเกมที่หางโจว
ค่ะ เป็นเอเชียนเกมส์ครั้งแรกของหนูเหมือนกันค่ะ แล้วก็ได้ลงประเภทหญิงคู่ค่ะ
ค่ะ อือฮึ
ก็เข้ารอบ แปด แล้วก็รอบ แปด ก็คือเป็นรอบตัดเหรียญอีกแล้ว <chuckles>
ค่ะ
ก็รอบนั้นก็แพ้ให้ไทเปรอบตัดเหรียญค่ะ
อืม
ก็ไม่ได้เหรียญ
มันเหมือนแบบภาพฉายมันเริ่มซ้ำ ซ้ำ ซ้ำ ซ้ำมาเรื่อย ๆ แล้ว แต่มา hurt ที่สุดก็คือ
เป็นรายการ ไอ ที เอฟ ที่ญี่ปุ่น ก่อนลงแข่งอะไรเงี้ยค่ะ ก็มีจังหวะที่เหมือนน่าจะสะดุดกับพื้นสนามอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยมีอาการบาดเจ็บ
อืม คือจริงๆอ่ะมันเจ็บมาตั้งนานแล้วแหละพี่ว่ามันสะสมมาตั้งแต่แรกแล้วไหนจากการซ้อมไหนจากการแข่งเพราะฉะนั้นหนูก็เลยบายเลย
ก็เลยถอนตัวจากรายการค่ะ ไม่ได้แข่ง
อือฮึ ยังไม่จบเพราะว่าแม้กระทั่งเอ่อไปถึงแล้ว ไอ ที เอฟ ที่ญี่ปุ่นไม่ได้แข่งแต่น้องยังฮึดสู้ต่อกลับมาแข่งต่อที่ ไอ ที เอฟ ที่หัวหิน
ค่ะ แน่นอนว่าหนูคาดหวังกับหญิงเดี่ยวมากค่ะ เพราะว่าเหมือนก็คิดว่าตัวเองน่าจะทำได้
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็แมตช์นั้นก็ไม่เป็นไปตาม
อืม
เป้า ในในประเภทเดี่ยวค่ะ
อืม ซึ่ง ไอ ที เอฟ ที่หัวหินก็เป็นรายการสุดท้ายก่อนที่น้องจะพักยาวเลยนะคะเดี๋ยวยังไงเรามาเจาะลึกถึงเรื่องนี้ของน้องกันต่อดีกว่าว่าเออมันแบบเกิดอาการเบิร์นเอาท์ได้ยังไงแล้วกลับมาเฉิดฉายในวงการเทนนิสตอนนี้ได้อีกยังไงนะคะแป๊บเดียวค่ะพลาดจาก ไอ ที เอฟ ที่ญี่ปุ่นไม่ได้ลงสนามไปแต่ว่าเราก็ยังฮึบสู้ต่อภายในเวลาแบบว่าไม่กี่เดือนเดือนสองเดือนก็กลับมาแข่งต่อเลยที่ ไอ ที เอฟ หัวหินใช่ไหมคะ
อือฮึ
แล้วพอผลงานออกมาไม่ได้ตามเป้าเรารู้สึกเป็นยังไงบ้าง
เริ่มรู้สึกว่าเบื่อค่ะ เริ่มรู้สึกเหมือนน่าจะเป็นเพราะว่าความรู้สึกที่หนู fail กับ
อือหือ
กับทั้งความคิดตัวเอง แล้วก็ผลงาน ก็เริ่มมีความรู้สึก เบิร์นเอาต์ ค่ะ
อือหือคือก็เข้าใจได้นะเพราะมันตั้งแต่แมตช์ตั้งแต่ซีเกมไล่ยาวมาเรื่อยๆมันเหมือนแบบเราเรากดดันตัวเองมาตลอดเลยอะ
ค่ะ
เบิร์นเอาท์ถึงขนาดที่จะเลิกเล่นเลยไหมคะ
คือยังไม่ได้มีความรู้สึกว่าอยากเลิกเล่นค่ะแต่ว่าเป็นความรู้สึกที่ไม่อยากเล่นมากกว่าค่ะ
อือหือ คืออยากพักก่อน
ใช่ค่ะ
อือหือแล้วตอนนั้นเราพักไหม
ก็เหมือนช่วงนั้นหนูมีอาการบาดเจ็บที่หัวไหล่ด้วยค่ะ ก็เลย
อืม
ตัดสินใจว่าอยากพัก แล้วก็มารักษาไหล่
แต่ว่าช่วงเวลานั้นนะที่เราท้อที่เราเบื่อน่าจะมีคนที่เราหันไปคุยด้วยอะ
อือฮึ
เราคุยกับใครคะ
คุยกับพี่ชายค่ะ
อือหือ
คืออาจจะไม่ได้อยู่ด้วยตลอดค่ะ แต่ว่าเหมือนก็มีโทรคุย
ค่ะ
มีแชตหา อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็ให้กำลังใจ แล้วก็เหมือนพร้อมอยู่ข้าง ๆ เสมอเลยค่ะ
อือหือคือบางครั้งอะเราไม่ต้องการทางออกนะแต่เราต้องการคนที่รับฟังเราแค่นั้นน่ะ
อือฮึ อืม ค่ะ
ใช่ไหมคะซึ่งก็เลยอ่ะโอเคไหนๆจะพักและรักษาอาการบาดเจ็บไปเลยดีกว่าซึ่งอาการบาดเจ็บกับนักกีฬามันเป็นของคู่กันแต่ว่ามันทรมานมากมันเริ่มจากอะไรคะแบบการบาดเจ็บของเรา
คือหนูมีอาการบาดเจ็บที่ไหล่ซ้ายค่ะ ช่วงเริ่มแรกก็เหมือนน่าจะเป็นแค่อาการบาด เอ่อ อักเสบ
อือหือ
จากการเล่นเฉย ๆ ค่ะ แล้วก็เหมือนพอเล่นมาเรื่อย ๆ ไม่ได้มีการพัก หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อือหือ
มันก็เริ่มมีฉีก แล้วก็ขาดอะค่ะ
อืมไอตอนแรกๆที่อักเสบอะเราทนกินยาอย่างนี้เหรอคะ
ใช่ค่ะ จะกินในช่วงที่ เริ่มรู้สึกว่าเจ็บมากหรือว่า
อืม
แบบมันรบกวนการซ้อมหรืออะไรเงี้ยค่ะ ก็จะ
คือไม่ใช่กินเฉพาะในวันแข่งนะ คือตอนซ้อมอะถ้าตอนไหนเจ็บก็กินเท่ากับว่าเราเราก็กินยาตัวนี้มาเรื่อยๆเรื่อยๆซึ่งแบบแอบคุยหลังไมค์อะยาบางตัวนักกีฬาไม่สามารถกินต่อเนื่องได้นะคะ
อืม
เพราะมันมีฤทธิ์ที่มันแรงเกินไป แล้วบางครั้งอะมันก็อาจจะแบบทำให้เราดื้อยาได้
ใช่ค่ะ
สุดท้ายดื้อยาเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ กินไม่รู้สึกแล้วค่ะ ไม่รู้สึกว่ามันช่วยหรือว่ามันบรรเทาอาการบาดเจ็บของหนูได้แล้วอะค่ะ
อืมณจุดนั้นก็เลยทำให้เราเข้าไปหาคุณหมออย่างจริงจัง
ค่ะ ช่วงนั้นก็ไม่ได้มีอาการที่รักษาหรือว่าวินิจฉัยขาดขนาดนั้นค่ะ
ค่ะอือฮึ
ก็เลยมีไปรักษาที่กกทค่ะ แล้วก็เจอคุณหมอเมสันค่ะ
อือฮึ อืม
คุณหมอก็ให้คำตอบว่าเอ็นขาดค่ะ
อ้าย
ออมสินก็เป็นนักกีฬาเทนนิสดาวรุ่งนะครับ เจ็บหัวไหล่ สแกนหัวไหล่พบว่ามีเอ็นหัวไหล่ฉีก ซึ่งจริงๆแล้วเอ็นหัวไหล่ฉีกในนักกีฬาเทนนิสเนี่ยก็คือหมายถึงตัวกล้ามเนื้อ rotator cuff เนี่ยในนักเทนนิสอายุไม่มากเนี่ยเจอได้ไม่ไม่บ่อยนะครับ แต่ออมสินก็เกิดเหตุการณ์อย่างนั้นเกิดขึ้น ซึ่งในช่วงแรกเราก็พยายามรักษาด้วยวิธีไม่ผ่าตัดครับ มา มานานหลายเดือนเลยนะครับ ก็ไม่ดีขึ้นออมสินก็ยังไม่สามารถจะ เสิร์ฟหรือตบด้วย speed ที่เหมือนเดิมได้ สุดท้ายก็ออมสินก็ได้รับการผ่าตัดเย็บซ่อมเส้นเอ็น ในส่วนที่ขาดไปนะครับ
อาการเจ็บของหนูอะอยากจะให้อธิบายให้คุณผู้ชมฟังหน่อยว่าแบบมันเจ็บขนาดไหนอะ
ก่อนที่จะมาเจอคุณหมอเมสันก็มีอาการที่เหมือนเริ่มมารบกวนในการใช้ชีวิตประจำวัน
ยกแขนได้ไหมธรรมดา
ยกแขนได้อยู่ค่ะ แต่ว่าถ้าเป็นแบบชูแขนอะไรเงี้ยค่ะก็จะมีเจ็บค่ะ
อือฮึ
แล้วก็
อืม
เวลานอนก็ถ้านอนตะแคงทางซ้ายก็จะมีอาการเจ็บค่ะ
อ๋อคือทนอนทับไปทีนี้ก็อาจจะเจ็บคือถามเผื่อคุณผู้ชมไงบางคนน่ะเจ็บแล้วไม่ยอมไปรักษาไงทนใช่ไหมมันอาจจะสายเกินไปก็ได้อะอ๋อแล้วการรักษาของคุณหมอเมสันเขาให้ทำอะไรยังไงบ้างนอกจากผ่าตัด
หลังจากผ่าตัดหนึ่งอาทิตย์นะคะ คุณหมอก็ให้ไปทำ rehab กายภาพที่ เอ่อ กกทค่ะ
อือฮึ
กระตุ้นกล้ามเนื้อค่ะ เหมือนกระตุ้นไฟฟ้าแล้วก็มีเป็นอัลตราซาวด์ค่ะ
อือฮึ อือฮ
แล้วก็มีเลเซอร์
ึ
แต่ว่าช่วงแรกๆส่วนใหญ่จะเป็นเหมือนกายภาพแบบใช้ยางอะไรเงี้ยค่ะ เพื่อแบบให้กล้ามเนื้อหรือว่าจุดที่ผ่าเหมือนได้กลับมาใช้งานอีกครั้งหนึ่งอะไรเงี้ยค่ะ
อืม ค่ะ ต้องไปบ่อยไหมคะกี่ครั้งต่อสัปดาห์
ช่วงแรกๆหนูไปสี่ครั้งต่อสัปดาห์ค่ะ
โอ้โฮคือแทบจะทุกวันว่าอย่างงั้นเถอะวันเว้นวันเลยเบื่อไหมตอนไปอะมันก็ทรมานเหมือนกันเนาะ
ใช่ค่ะ <chuckles> เบื่อค่ะ แล้วก็มีนอยๆด้วย <chuckles>
อ๋อ
กลัวว่ามันจะใช้งานไม่ได้เหมือนเดิมหรืออะไรเงี้ยค่ะ
อือฮึแต่จุดนั้นน่ะด้วยความที่เรารักเทนนิสอะเราก็เลยขยันไปไงสี่ครั้งต่อสัปดาห์ฉันก็ไป
งานหน้าที่ของหมอผ่าตัดเนี่ยก็คือ ทำให้เส้นเอ็นเนี่ยเข้าไปแปะอยู่ในจุดที่ควรจะอยู่แล้วก็รอเวลาสมานระหว่างที่เส้นเอ็นยังไม่สมานกับเส้นเอ็นกำลังจะสมานในอีกหกเดือนข้างหน้าเนี่ยคนที่มีบทบาทสำคัญคือตัวนักกีฬาหมอทำหมอช่วยอะไรไม่ได้ละหมอแปะเส้นเอ็นเข้าไปที่เดิมละนักกีฬากับนักกายภาพบำบัดเนี่ยต้องทำงานร่วมกันแล้วก็ร่วมกับหมอด้วยแหละหมอเป็นคนวางแผนโปรแกรมทั้งหมดเพราะว่านักกีฬาจะต้องรีบไปเล่นแต่เล่นเร็วเดี๋ยวเอ็นฉีกใหม่ดังนั้นเนี่ยนักกายภาพบำบัดมีบทบาทสำคัญมากๆในการ ดูแล ทั้งคนไข้ทั่วๆไปก็ตามและโดยเฉพาะยิ่งนักกีฬาที่ได้รับการผ่าตัดเอ็นกลับมาอยู่ที่นอกจากหายปวดแล้วกลับไปไม่ใช่เล่นได้อย่างเดียวเล่นในระดับแข่งขันด้วยเพราะว่า เพราะว่าจุดมุ่งหมายเขาคืออย่างนั้น นะครับ
และไอตอนที่เรา rehab อะคิดถึงเทนนิสไหมมีมาด้อมๆมองๆคอร์ตไหมหรือว่าพักยาว
ก็ช่วงที่ไม่ได้จับไม้เทนนิสก็คือเหมือนหนูทำฟิตเนสอยู่ที่สนามอยู่แล้วอะค่ะ
อืม
ก็คือเห็นคนซ้อมทุกวันก็มีความรู้สึกคิดถึงค่ะ
ค่ะ เออเนอะบางทียิ่งเห็นคนซ้อมมันก็ยิ่งแบบว่าโอ๊ยคันไม้คันมืออะแต่อย่างน้อยก็คือไม่ได้ทิ้งไปเลยเราก็มีการฟิตเนสเสริมสร้างกล้ามเนื้อเบ็ดเสร็จก็เกือบเกือบปีเหมือนกันนะคะแต่ว่าตอนนี้นี่คือกลับมาฟิตร้อยเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ส่วนตอนนี้ก็เริ่มกลับมาแข่งทัวร์นาเมนต์ต่างๆและทั้งในและต่างประเทศ
ค่ะ ช่วงแรกนะคะ แมตช์แรกที่กลับมาแข่งก็มีความตื่นเต้นค่ะ
อือหือ
ทั้งตื่นเต้นแล้วก็ตื่นสนามด้วย เพราะว่าเหมือนห่างจาก ทัวร์นาเมนต์ห่างจากแมตช์ไปนานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อือหือ
ก็ ตื่นเต้นงงๆบ้างนิดหน่อย <chuckles> เหมือนก็พอใจกับ
<laughs>
ผลการแข่งขันนะคะ แต่ว่ารอบนั้นอาจจะไม่ได้ชนะ แต่ว่าก็รู้สึกดีใจที่ได้กลับมาแข่งอีกรอบหนึ่ง
ค่ะ จริง ณตอนนั้นเอาแค่นี้ก่อนให้ฉันกลับมาตีเทนนิสได้ก่อน และแน่นอนนะคะปลายปีนี้ไทยจะเป็นเจ้าภาพซีเกมเชื่อว่าหนูก็ต้องเตรียมตัวคัดตัวเพื่อเป็นนักกีฬาทีมชาติ
เตรียมตัวไว้ตั้งแต่ได้กลับมาแข่งแล้วค่ะว่าเหมือนก็มีจริงๆซีเกมในบ้านเราอะเป็น
ค่ะ
เป้าหมายหนึ่งของหนูเหมือนกันค่ะ เพราะว่าอยากแข่ง
ค่ะ
ในบ้าน
เนอะ
ใช่ค่ะ
อือหือ
แล้วก็มีการเตรียมตัวก็คือเหมือนก็ซ้อมแล้วก็แข่งแล้วก็ พยายามจะเก็บคะแนนจาก
ค่ะ
รายการแข่งขันอะไรเงี้ยให้มากที่สุดค่ะ
อืมเพราะว่าทางของเทนนิสเนี่ยจะใช้วิธีการก็คือดูจาก ranking
ใช่ค่ะ
แล้ว ranking ก็คือสะสมจากการขยันแข่ง ใช่ไหมถ้าพูดง่ายๆอธิบายง่ายๆ
<chuckles> ใช่ค่ะ
สู้เต็มที่อ่าฝันถึงเหรียญทองเลยไหมคะ
ฝันถึงเหรียญทองค่ะ <chuckles>
อื ม
ในทุกประเภทเลย <chuckles>
โอ้ในทุกประเภทด้วยฉันจะเหมาให้หมดใช่ไหมตอนนี้ความมั่นใจเต็มเปี่ยม
เต็มเปี่ยมค่ะ
อือหือเรายังอายุน้อยอยู่ตอนนี้กลับมามีร่างกายที่ฟิตหญิงและคุณผู้ชมจะเป็นกำลังใจให้น้องออมสินด้วยนะคะอยากจะขอบคุณอะไรใครไหมคะใช้โอกาสนี้เลยค่ะ
อือฮึขอบคุณค่ะ ก็อยากขอขอบคุณครอบครัวนะคะ คุณพ่อคุณแม่แล้วก็พี่ชายค่ะ ที่เป็นกำลังใจสำคัญของหนูในทุกๆวัน
อือหือ
แล้วก็ขอขอบคุณสมาคมลอนเทนนิสนะคะ ที่ให้การสนับสนุน ขอขอบคุณโค้ชที่ให้การฝึกซ้อมนะคะ แล้วก็โปรแกรมต่างๆในทุกๆวันค่ะ แล้วก็ขอขอบคุณคุณหมอเมสันนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาตินะคะ แล้วก็ขอขอบคุณการกีฬาแห่งประเทศไทยนะคะ ที่ให้การฟื้นฟูร่างกายในช่วงระยะเวลาที่ผ่าตัดค่ะแล้วก็บาดเจ็บด้วยค่ะ
อือหือ ก็คือเป็นสวัสดิการค่ารักษาพยาบาลให้กับนักกีฬาทีมชาติไทยด้วยนะคะ สุดท้ายแล้วค่ะ อยากจะให้น้องออมสินส่งต่อแรงบันดาลใจให้กับคนดูที่กำลังดูอยู่ตอนนี้ค่ะ
ก็ในชีวิตของทุกคนนะคะ ก็คือในระหว่างทางอะค่ะ มันก็จะมีอุปสรรคมากมายอยู่แล้วค่ะ ตัวหนูเองก็เคยเจอเหมือนกัน แล้วก็เหมือนพอได้อยู่กับตัวเอง แล้วก็ได้นึกถึงว่าเราทำมันมาขนาดนี้แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือถ้าถ้าเราจะทิ้งมันไปง่ายๆ
อืม
มันก็มันก็น่าเสียดายเวลาเหมือนกันค่ะ
ค่ะ
บางทีเราอาจจะไม่ได้นึกถึงตัวเองขนาดนั้นก็ได้ค่ะ แต่ว่าถ้าเป็นหนูก็นึกถึงคนข้างหลัง หรือว่านึกถึงครอบครัว นึกถึงคนที่เขาให้กำลังใจ แล้วก็อยู่กับเรามาตั้งแต่ day one หรือว่าวันที่เราแบบท้ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อือหือ ค่ะ
ก็อยากให้ทุกคนสู้ๆนะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้ค่ะ
อือหือ เพราะบางครั้งฝันของเรามันไม่ใช่แค่ของเราคนเดียวไงเนอะ มันยังมีคนรอบข้างอยู่ด้วยนะคะ
อืมค่ะ
และนี่ก็คือการกลับมานะคะของนักเทนนิสสาวดาวรุ่งทีมชาติไทยค่ะ ที่ไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรคที่ขวางทางเลยนะคะ อาการบาดเจ็บก็ไม่สามารถทำอะไรเธอได้ค่ะ แต่จริงๆหญิงไม่อยากให้เกิดอาการบาดเจ็บกับใครใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะ เพราะรู้ว่าอาการบาดเจ็บกับนักกีฬามันเป็นอุปสรรคมากๆ ไม่ใช่แค่ต่อสุขภาพร่างกายนะคะ แต่ต่อสุขภาพจิตใจด้วยนะคะ แต่นี่แหละค่ะ น้องออมสินจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับทุกคนนะคะ ว่าไม่ว่าอุปสรรคจะใหญ่แค่ไหนจะลำบากแค่ไหน เราก็สามารถฝ่าฟันมันไปได้นะคะ วันนี้ต้องขอขอบคุณนะคะ น้องออมสินอัญชิสาฉันทะมากๆเลยนะคะ ที่มาส่งต่อแรงบันดาลใจให้กับพวกเราในวันนี้นะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ แล้วในตอนหน้าค่ะ THAICONIC ปลุกฝันปั้นตำนานนะคะ เราจะมาพูดคุยกับนักกีฬาคนไหนนะคะ สามารถติดตามได้ใหม่นะคะ ทาง T Sport เจ็ด ค่ะ จะเป็นนักกีฬาคนไหนกีฬาอะไรนะคะ เดี๋ยวมาชมกันนะจ๊ะ ส่วนตอนนี้พี่หญิงและน้องออมสินลาไปก่อน สวัสดีค่ะ